สุดหล่อกำลังกินหญ้าครับ นำโชคกำลังกินข้าว โตเป็นหนุ่มแล้วนะ สุดหล่อโตเป็นหนุ่มแล้วจะครบสองเดือนแล้วสุดหล่อ ฝนตกลงมาค่อยดีหน่อยพี่น้อง ชุ่มฉ่ำขึ้นมาหน่อย น้ำก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง ดินก็บ่แห้งละคงจะมีหญ้าเพิ่มขึ้นมาแล้วล่ะต่อไปเนี่ย ว่าไงนะ โอ้โหกินนมใหญ่เลยคุณคำแพง สาวคำแพงกินนมใหญ่เลย แต่ละวี่แต่ละวันพี่น้องเอ้ย ยากน้ำงัว ทั้งเสาทั้งแรงหาหญ้าให้กิน ช่วงนี้มันบ่มีหญ้ามันแห้งมันแล้งพด อากาศมันแห้งแล้งหญ้าก็บ่ขึ้น ต้องคอยหาหญ้าให้วัวตลอดเลย ช่วงนี้ แห้งแล้งจัด หั่นน่ะหั่นน่ะหั่นน่ะจะเดินไปไหนสุดหล่อ ผู้บ่าวสิย่างไปสาย ฮะ ไปกินนมเหรอ วันนี้แดดว่าค่อยแรงเท่าไหร่ อากาศยังครึ้มๆอยู่ไม่รู้วันนี้จะตกอีกหรือเปล่าไม่รู้ ตกมาสองวันติดแล้วพี่น้อง เมื่อวานแรงทั้งวันเลยเมื่อวาน ตกแรงทั้งวันเลย ดีหน่อยระดับน้ำเพิ่มขึ้นมาหน่อย ดินก็ชุ่มขึ้นมาเยอะ เมื่อวานน้ำเต็มเลยตามไหนาวันนี้แห้งละ ไม่รู้วันนี้จะตกมาอีกเปล่าไม่รู้ฝน แห้งแล้งคักหลาย น้ำแป๊บเดียวก็แห้งหมดตามไหนาขนาดน้ำเต็มไหนาแค่วันเดียวแห้งหมดเลย มันแห้งแล้งจัด แซ่บป่ะ ฮะ แซ่บป่ะโชค พวกล่ะ ไอ้คำแพง คำแพงเขากินนุ่มเซ้ยเขาว่ากินหญ้าคือบักหลาเด้ กำลังบึกเลยกำลังเป็นหมูน้อยเลยคุณโชค กำลังเป็นตาสั่ง เขาอ่ะ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตาม นำโชคกับคำแพงกับพี่ปีโป้พี่ปีโป้ แต่เช้าตอนเช้าเช้าพ่อพาวิ่งแล้ว รอบหนึ่ง ก็หาหญ้าแล้วก็เอาหญ้ามาให้เด็กๆ กลับไปก็เอาข้าว กลับไปเอาข้าวให้เขา ปีโป้ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามตลอดเลย เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสุขุสุขคนล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ พ่อถินนะเด้อพี่น้อง พ่อถินชาวสวนคนเลี้ยงหมา เลี้ยงทั้งหมาทั้งงัวทั้งคนนะ สุดแนววรด ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสุขุสุขคนโชคดีมีความสุข